เราลองมาแก้โจทย์ข้อนี้กันนะคะ โจทย์บอกว่า 빈칸에 들어갈 가장 알맞은 것을 고르십시오 แปลว่ากรุณาจงเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเข้าไปใส่ในช่องว่าง โจทย์วันนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยเนาะ เป็นบทสนทนาระหว่างคากับนานะ คาถามอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วนาก็ตอบ แล้วนาก็ถามกลับอีกรอบหนึ่ง แล้วก็คาตอบเนาะ และเราต้องเอาช้อยหนึ่ง สอง สาม สี่นี้เข้าไปใส่ในช่องว่างตรงนี้เนาะ ลองมาดูกันนะคะว่าเขาคุยอะไรกัน คาถามว่า 영수 씨는 어떤 일을 하세요? คุณยองซู ชีตัวนี้แปลว่าคุณเนาะ คุณยองซูทำงานแบบไหนนะคะ 일을 하다 เราสามารถเขียนติดกันนะ เป็น 일하다 ก็ได้นะคะ แปลว่าทำงานนะ 일 แปลว่างาน ส่วน 하다 ตรงนี้นะคะ คือทำ เซลตรงนี้นะคะ เป็นรูปนพพิมายก็คือใส่ให้มันสุภาพนะ เป็นการยกย่องนะคะ นะ เขาเรียกว่ารูปนพพิมายจะลงท้ายด้วยเซลนะ คราวนี้นะคะ ออตอน หลายๆคนอาจจะคุ้นกับรูปรากศัพท์หรือว่ารูปโยของเขาเนาะ มันมาจากรูปออตอทา เวลาผันโยเป็นออแตโย หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเนาะ เป็นรูปที่ถามคำนาม อี หรือกา ออแตโย อันนี้เป็นยังไงนะคะ เช่น ครูถามว่าอาหารเกาหลีเป็นยังไง 한국 음식이 어때요? นะ หรือว่าครูจะถามว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไง 이 영화가 어때요? แบบนี้นะคะ ส่วนออตอนนะ จะใช้กับคำนามนะคะ อะไรสักอย่างเป็นยังไงต้องมีคำนามมารองรับนะ เช่น ออตอนซาราม คนแบบไหน ออตอนอีล งานแบบไหน แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ยองซู씨는 어떤 일을 하세요? คุณยองซูทำงานแบบไหนนะคะ แล้วถามอย่างสุภาพด้วยเนาะ เพราะลงท้ายด้วยเซล นาตอบว่า 저는 공장에서 텔레비전을 만드는 일을 해요. ฉันทำงาน อันนี้เราเห็นแล้วเนาะ 일을 해요 ทำงาน ทำงานที่ไหน เอซอเป็นตัวบ่งชี้สถานที่นะคะ คงจังแปลว่าโรงงาน ฉันทำงานที่โรงงาน ทำอะไร มันทึลดา แปลว่าทำ ทำ เทเลบิจอน แปลว่าทีวีนะ โทรทัศน์นะคะ ฉันทำงานที่ผลิตโทรทัศน์ผลิตทีวีที่โรงงาน เขาถามต่อว่า 성한 씨는จุดจุดจุดอีหรือกาโมเยโย เห็นอีกาแบบนี้นะคะ เราต้องรู้ว่าตรงนี้เป็นคำนามแน่นอนนะ คำนามมีตัวสะกดใส่อี คำนามไม่มีตัวสะกดใส่คานะ เยโยตัวนี้นะคะ คืออีดา ที่แปลว่าเป็นหรือคือนะ โมคืออะไร จริงๆแล้วรูปเต็มๆของเขาคือมูออด ย่อได้นะ ย่อเป็นโมนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้รูปมูออชีเอโย ความหมายก็คือโมเยโยนั่นแหละนะคะ ตัวเดียวกันนะ แปลว่าคืออะไร โอเคเนาะ คุณซองฮันจุดจุดจุดคืออะไร คาตอบว่า 저는 요리사예요 โยริซาคืออะไร โยรีหมายถึงการทำอาหารนะคะ ใส่ด้วยซาเนี่ยส่วนเป็นอาชีพหลาย ๆ อย่างนะ จะมีลงท้ายด้วยซานะคะ เพราะฉะนั้นโยรีซาคือเชฟ พ่อครัวแม่ครัว มาดูกันนะว่ามีอาชีพอะไรบ้างที่ลงท้ายด้วยซา เช่น อุยซา หมอ คันโฮซา พยาบาล พยอนโฮซา ทนาย พันซา ผู้พิพากษา นะ แล้วก็มียงซา หมายถึงช่างเสริมสวย อ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนมากนะ อาชีพที่ลงท้ายด้วยซาจะเป็นอาชีพที่ต้องมีการสอบไลเซนส์นะคะ ต้องมีการสอบใบวิชาชีพนะ นะคะ มีหลายอาชีพมากที่ลงท้ายด้วยซาเนาะเป็นต้น เพราะฉะนั้นเขาตอบว่าฉันเป็นเชฟ ฉันเป็นพ่อครัว ก็น่าจะถามถึงอาชีพนะคะ แปลว่าตรงเนี้ยเราต้องการสิ่งที่เป็นอาชีพนะ ลองมาดูช้อยกัน ข้อที่หนึ่ง ชีกอบ เวลาอ่านอ่านว่าชีกอบนะคะ มีการเชื่อมเสียงไปเลยเนาะคำนี้แหละที่แปลว่าอาชีพตอบเลยข้อหนึ่งนะคะ ข้อสอง ชีมี แปลว่า งานอดิเรก เขาไม่ได้ถามว่าชอบทำอะไร หรือเวลาว่างชอบทำอะไร เขาถามว่าทำอาชีพอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นข้อสองไม่ถูก ข้อสาม คงจางโรงงานเราเห็นไปแล้วเนาะ ข้อสี่นะคะ ชูโซ แปลว่าที่อยู่ เขาไม่ได้ถามว่าอยู่ที่ไหนถูกไหม เขาถามว่าทำงานอะไร ทำอาชีพอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อหนึ่งเนาะ